3 4
Ford Ranger 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้นะบอกเลยว่าค่างวดงวดแรกหมื่นกว่าบาทไม่ต้องจ่ายจะเอาไปเลย 7,500 บาทค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ได้อยู่กับน้องดาวแล้ววันนี้น้องดาวมาพร้อมกับ Ford Ranger 2.2 XLT ปี 2019 บอกเลยนะว่าคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะพ่อแม่พี่น้องจ๋าได้ double cab ได้ 4 ประตูได้ตัวยกสูงบอกเลยว่าสวยพร้อมใช้งานและที่สำคัญค่ะ 6 เดือนแรกนะค่างวดหมื่นกว่าบาทไม่ต้องจ่ายจ่ายย้ำกันอีกทีว่า 6 เดือนแรกจ่ายเพียง 7,500 บาทนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาละกันเดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตพาชม ความสวยความงามของ Ford Ranger คันนี้ก่อนเลยละกันค่ะอ่ะ เรียกได้ว่าเป็นรถกระบะเนาะที่แบบว่าดูถึกดูอึดดูบึงกับแบบว่าทุกๆแบบกันเลยนะคันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับตาไฟโปรเจคเตอร์นะจ๊ะไฟ daylight มีนะและที่สำคัญโคมไฟตาของเขาใสๆกิ๊งๆแบบนี้นะจ๊ะเอาไปเลยเนาะใช้งานกันยาวๆไปจ้า ส่วนด้านล่างนะคะยังไม่พอนะมีมาพร้อมกับแบบว่าไฟตัดหมอกด้วยนะจ๊ะกระจังหน้าโครเมียมแบบว่าหกเหลี่ยมแบบนี้นะมีคำว่า Ranger ตัวใหญ่ๆมีโลโก้ต่อฟอร์ดตัวเป้งๆแบบนี้นะจ๊ะเอาไปเลยแบบความเท่ความโฉบเฉี่ยวของฟอร์ดเนี่ย ยกให้แบบว่าหมดทั้งใจกันเลยค่ะอ่ะคันนี้นะมาพร้อมกับสีขาวบอกเลยว่ามาพร้อมกับสีขาวค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า บอกเลยนะว่าภายใต้ความเท่ความเข้มก็ยังดูมีความแบบทันสมัยยังมีความแบบว่าเรียบๆสวยๆด้วยความสีขาวอะไรประมาณนี้อะเนาะมาดูกันต่อสำหรับล้อนะคันนี้ล้อแม็กอลอยจากศูนย์ฟอร์ดโดยตรงเลยหุ้มด้วยยางบริสโตนะบอกเลยว่ายางดอกยางยังเหลือๆนะจ๊ะดอกยางใหญ่โตมโหฬารมากใช้งานกันไปยาวๆเลยค่ะย้ำกันอีกครั้งค่ะ6 เดือนแรกนะไม่ต้องจ่ายค่างวดถึงหมื่นกว่าบาทนะจ๊ะเอาไปเลย 7,500 บาทเท่านั้นค่ะ นะมาดูกันต่อสำหรับคันนี้นะกระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมและที่สำคัญยังไม่พอมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้ด้วยนะคันนี้ตัวยกสูงเนาะมีบันไดขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามีบันไดขึ้นจะได้ขึ้นง่ายๆผู้หญิงตัวเล็กๆเหมือนน้องดาวก็ได้ขึ้นได้สบายๆนะจ๊ะและที่สำคัญเห็นไหม มีคิ้วกันสาดที่ด้วยเห็นไหมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขึ้นสบายๆนะคะคนบ้าอะไรขึ้นรถแนวนี้เนาะอ่ะนี่ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการขึ้นนะรถยกสูงให้ดูเห็นไหมก็ขึ้นแบบสวยๆปกตินั่นแหละเพราะเป็นคนสวยนะคะสวยไหมล่ะสวยนะจ๊ะอ่ะไปดูด้านหลังก่อนที่จะมาดูด้านหน้า ไม่ใช่หรอกถ้ามาดูด้านหน้าเดี๋ยวจะปิดจบเลยเดี๋ยวลืมไม่ใช่อะไร นี่มาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนะกันชนหลังนะมีเซ็นเซอร์ถอยนะ 4 จุดกันเลยนะจ๊ะกันชนก็สูงนะมีไฟโปรส่องป้ายทะเบียนนะครบ 2 ฝั่งเลย ด้านหลังมาพร้อมกับสติกเกอร์ Ranger และที่สำคัญยังไม่พอมากับแบบว่าโลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่ๆใหญ่มากนะจ๊ะและที่สำคัญเห็นไหมอันนี้ ที่เปิดกระบะหลังเป็นโครเมียมด้วยและที่สำคัญคันนี้ย้ำกันอีกครั้งว่าเป็นตัว XLT นะจ๊ะ สวยเดี๋ยวเปิดให้ดูเห็นไหม นี่กระบะหลังก็เปิดง่ายนะแม็กไลเนอร์เดิมๆเลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าแม็กไลเนอร์เดิมๆเลยนะจ๊ะ นงน็อตนะจ๊ะหัวกงหัวเกียร์อยู่จุดเดิมครบทุกจุดเลยนะรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมานะคะอ่ะไปดูกันต่อสำหรับฟังก์ชันภายในคันนี้ บอกเลยว่าคันนี้เป็น4ประตูเนาะ เป็น4ประตูเป็น double cab ของเรานั่นเองนะภายในก็กว้างมากๆไม่ว่าจะเป็นเบาะหลัง หรือว่าจะเป็น เบาะที่นั่งคนขับนะคะก็นั่งได้สบายๆเลยและที่สำคัญค่ะภายในของเขาลูกเล่นเยอะมากๆสำหรับ Ford คันนี้นะย้ำกันอีกทีว่าได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดกันเลยนะเครื่องยนต์ 2.2 เนาะให้กำลังสูงสุดประมาณ160 แรงม้าบอกเลยว่าให้มาเยอะนะสำหรับแรงม้าของเขานะคะเลขไมล์ที่สำคัญรถปี 2019 20 21 อายุการใช้งานรถ 2 ปีเลขไมล์ 31,340 กิโลเมตรตกปีละ 15,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองจ้าพ่อแม่พี่น้องขาบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะคะเลขไมล์ย้ำกันอีกครั้งว่าน้อยมากๆแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งโปรโมชั่นน้องดาวดอกเบี้ย 0% 6 เดือนเอาไปเลยคันนี้ค่ะ6 เดือนแรกจ่ายเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะสำหรับค่างวดของเรานะจ๊ะมาดูกันต่อภายในนะพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาให้ด้วยบอกเลยว่าเท่มากนะถุงลมนิรภัย2คู่หน้ามีพร้อมมีครบเลยนะและที่สำคัญ central lock นี่แยกบานกันเลยนะจ๊ะบานใครบานมันกันเลยนะจ๊ะเครื่องเล่นเสียงเห็นไหม Audio Media นะ phone เมนูนะคะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยเนาะสำหรับเครื่องเล่นเสียงของเรานะคะแอร์เป็นระบบดิจิตอลขนาดนี้นะคะและที่สำคัญยังไม่พอค่ะนี่ช่อง power outlet มีช่องเสียบ flash drive มีนะคะหรือว่าจะสายชาร์จตรงนี้ได้สามารถใช้กับว่าApple Play ได้เลยนะคะก็เสียบสายกับโทรศัพท์ iPhone เนาะแล้วก็เปิดเพลงได้เลยนะ ย้ำกันอีกครั้งว่าคันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะคอนโซลภายในเป็นสีดำตัดกับสีเทานะสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะคะย้ำกันอีกทีนะว่ารถปี 2019 คันนี้ค่ะ Ford Ranger 2.2 XLT ปี 2019 เกียร์อัตโนมัติคันนี้เลขไมล์ 340 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมดอกเบี้ย 0% 6 เดือนคันนี้เอาไปเลยผ่อน 7,500 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้าหรือใครอยากสะดวกตัดสดนะ 595,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไปดูกันต่อสำหรับฝากระโปรงคันนี้นะห้องเครื่องคันนี้นะคะเปิดแล้วจ้ะตะกล้องขาเปิดให้2รอบแล้วค่ะ นะคะอ่ะบอกเลยย้ำเลยว่าภายในกว้างมากๆนั่งสบายมากๆนะคะอ่ะและที่สำคัญยังไม่พอใครจองกับน้องดาววันนี้เดี๋ยวน้องดาวติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันกันเลยค่ะ มาดูสำหรับห้องเครื่องคันนี้ก็นึกว่าแต่มันจะเปิดให้นะ <laughs> มาดูสำหรับห้องเครื่องคันนี้ดีกว่าอ่ะ อ๋อ นี่ผู้หญิงก็เปิดได้นะก็ว่ายุงัดแล้วทำไมเขาไม่เปิดให้เราเพราะว่าอันนี้เป็นแบบโชคนะงัดขึ้นงัดไม่เยอะเดี๋ยวปิดให้ดูใหม่ เนี่ยเดี๋ยวปิดให้ดูใหม่อ่ะอันนี้ปิดแล้วนะแต่ว่าปิดไม่สนิทเวลาเปิดง่ายๆเลยมันจะมีไอ้ ที่เปิดอันนี้ อ่ะถ้าเปิดสวยๆนะคะ เดี๋ยวงัดฝั่งไหนก่อน งัดได้ยัง เอ๊ะ มันจะสวยได้ไหมเนาะ ชืบ แน่ <laughs> เห็นไหมสวยหรือยังพ่อแม่พี่น้องคะมาดูสภาพเครื่องยนต์คันนี้ดีกว่ามาดูสภาพห้องเครื่องคันนี้กันต่อดีกว่าจ้ะอ่ะคันนี้นะนี่เห็นไหมเครื่องยนต์นะบอกเลยว่าฝาครอบเครื่องเดิมๆนะจ๊ะย้ำกันอีกทีว่าเครื่องยนต์ 2.2 cc นะ 2,200 cc ของเรานั่นเองให้กำลังสูงสุดถึง 160 แรงม้ากันเลยนะคะอ่ะแบตเตอรี่นะลูกใหม่กันเลยทีเดียวแล้วของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายจากศูนย์ฟอร์ดโดยตรงกันเลยนะคะและที่สำคัญไส้กรองอากาศเอ่ยนะน้ำมันน้ำยาหล่อเย็นเอ่ยนะคะหรือว่าจะเป็นไส้กรองโซล่าเอ่ยเราดูแลให้ครบจบทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะย้ำกันอีกทีว่าฟอร์ดคันนี้สวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานแบบนี้นะ6 เดือนแรกผ่อนมาเลย 7,500 กว่าบาทค่ะ อยากได้ต้องรีบจองค่ะย้ำอีกทีว่าอยากได้ต้องรีบจองนะเพราะว่าฟอร์ด4ประตูเกียร์ออโต้นานๆเข้ามาทีนะไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะอ่ะสนใจรีบจองคันนี้เลยนะรีบโทรมาเลย 097-423-6556 ค่ะย้ำเบอร์กันอีกครั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า 097-423-6556 นะคะสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับ Ford Ranger 2.2 XLT ปี 2019 คันนี้นะคะราคาเงินสดอยู่ที่ 595,000 บาทดอกเบี้ย 0% 6 เดือนผ่อนเพียง 7,500 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับวันนี้น้องดาวขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่กล้าออกจากบ้านก็ซื้อรถได้ค่ะ 1. จองผ่านช่องทางออนไลน์เลย 2. ตรวจสอบเอกสารฟรี 3. จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านและ 4. ส่งรถฟรีทั่วไทย ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ สนใจโทรมาเลย 097-4236556 ค่ะ